ฟันที่ผุเล็กน้อยนะคะ เป็นจุดเล็กๆเนี่ย เพื่อนๆอย่าชะล่าใจนะคะ เพราะสุดท้ายแล้ว เมื่อคุณหมอกรอฟันลงไป มันอาจจะกลายเป็นผุใหญ่ แล้วข้างในสุดท้ายกลายเป็นต้องรักษารากฟันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่หมอเย็นสาระดีๆเกี่ยวกับการทำฟันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการทำฟันอุดฟันนะคะ ฟันที่เราผุเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ ที่เราเห็นเล็กๆเนี่ย จริงๆแล้วนะคะ เมื่อคุณหมอกรอฟันลงไปเนี่ย เราอาจจะเห็นว่ามันเป็นโพรงใหญ่ข้างในแล้วก็ได้ค่ะ ฟันคนเรานะคะประกอบด้วยชั้นง่ายๆสามชั้นนะคะ ก็คือก็คือมีชั้นเคลือบฟัน ชั้นเนื้อฟัน แล้วก็ชั้นโพรงประสาทฟันนะคะ ซึ่งชั้นโพรงประสาทฟันเนี่ยค่ะประกอบด้วยเส้นเลือดเส้นประสาทมากมายเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นอาหารชั้นเลิศของเชื้อแบคทีเรียเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ พวกเชื้อแบคทีเรียนะคะ เขาจะพยายามแทรกแซงเข้าไปในชั้นเคลือบฟัน เพื่อให้เจาะเข้าไปถึงเนื้อฟัน แล้วก็เข้าไปในโพรงประสาทฟันให้เร็วมากที่สุดมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ